โอ้ดอกนี้เนี่ยนี่ เราก็ มันค่ำแล้วจ้ะ สี่สี่โมงค่ำ ดอก สวัสดีจ้า สองวันนี้ฝนจะไม่ตกนะจ๊ะ แต่หลังจากสองวันนี้ฝนจะตกเยอะอยู่จ้า พยากรณ์อากาศว่าอย่างนั้นเนาะ เราก็มาป่าเลยจ้า มาตักบลูเบอรี่จ้า ว่าจะเอาไปเก็บไว้กินนี่แหละจ้า แล้วก็ว่าจะทำพายบลูเบอรี่ลองดูนะคะ เรายังไม่เคยทำเลย <laughs> เพื่อนๆดู ป่าบลูเบอรี่ข้างหลังเรา คือเดี๋ยวมองไปแล้วถ้าเจออะไรที่กินได้ก็เอาเนาะ อย่างเช่นเห็ดอย่างเงี้ย ถ้าเจอเห็ดก็เอาจ้า ช่วงนี้เห็ดยังไม่ออกเลยจ้า ปกติปีที่แล้วเราได้เก็บเห็ดแล้วนะ เราก็จะตักบลูเบอรี่ให้เพื่อนๆได้รับชมจ้า ไม่ได้เอาไปขายหรอกจ้า ไม่มีแรงตักขาย <laughs> ไปช่วยเราลุ้นเลยจ้า เลย เหมือนเราเห็น เหมือนเราเห็นเห็ดขึ้นนะจ๊ะ เราก็เก็บรวมๆเนาะ เมื่อวานก็ได้มาหน่อยนึง เผื่อจะเอาไป นู้นเหลืองๆเห็นไหมคะ เหลืองๆ น่าใช่นะ ไปดูใกล้ๆ นี่จ้าทุกคน เราก็เลาะเลาะสอสอดส่อง นี่จ้าเห็ด ได้ทั้งเห็ดทั้ง bluberry bluberry ได้อยู่แล้ว นี่อู้ดอกงามนะ งามอยู่นะจ๊ะ นี่ได้สามดอก มีอีกไหมเอ่ย อันนี้ล่ะใช้ได้ไหม โอ้ โดนกินแล้ว เราก็ไม่รู้มีอีกไหม นี่เจอนี่อีกดอกนึงจ้าทุกคน นี่จ้า สี่ดอกเลย ดูเต็มเลยตรงนี้ เยอะมากเลย มีอีกไหม ไม่มี มองไปก็ไม่มีจ้า ได้สี่ดอกจ้าเห็ด ป่าข้างๆทางนี่แหละเพื่อนๆ เห็นแล้วก็อดใจไม่ได้เห็นไหมคะ นี่ ตักแล้วนะ ตักไปด้วย เอาให้เพื่อนๆดูไปด้วยจ้ะ เอาข้างๆทางนี้เลยจ้ะ สมมุติว่าเก็บเห็ดให้เพื่อนดูแล้วกันนะคะ <laughs> นี่จ้ะ ต้นเล็กต้นน้อยดูสิแป๊บเดียว เพื่อนๆดู อู้นี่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  เราเราสะออนจริงๆเลย เราเห็นแล้วเราก็ อื้อหือนะ เห็นนะเพื่อนๆนะ หมุนไปหมุนมา คนเขาก็มาเดินออกกำลังกายจ้ะ ใครเขาไม่เก็บเขาก็มองคนเก็บนี่แหละ <laughs> นี่ <laughs> ต่างหน่อยเนี่ยเสียดาย ตรงนี้เยอะเลย นี่ต้นวาลาบิเห็นไหม เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดู เขาแก่แล้วเอาออกไป นี่จ้ะต้นวาลาบี bluberry โดกเลยแหละ อืม มีร่วงบ้างนะจ๊ะต้องขออภัย ไปเยอะเลย นี่ตรงนี้เพื่อนๆนี่ เดี๋ยวให้ดู อู้นี่ใต้ต้นพวกนี้เนี่ยอาศัยกันนะ ดูดิ เพื่อนๆดูดิ อู้นะ ได้แต่สะออน ช่วงนี้ก็ชมบลูเบอรี่สวีเดนจากเราไปก่อนนะคะ ท่านใดชอบก็มามาชมจ้า เยอะเลยจ้านี่นี่ก็มี เดี๋ยวตัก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  ตักเลยจ้านี่จ้าตัก <laughs> มันเยอะแหละตักไม่ถูกว่าจะเอาอันไหนก่อน <laughs> มีเพื่อนๆท่านผู้ชมบอกว่า ตักไปไว้ไปแช่แข็งไว้ เราทีแรกเราว่าจะไม่มาแล้วนะ เออจริงนะเขาก็พูดถูกนะเราก็มีอยู่นะแช่แข็งอะ แต่ว่าเราคิดว่าเรากินคนเดียวไงแต่คิดไปคิดมา กว่าเขาจะออกลูกอีกรอบหนึ่งเนาะ ไปตักดีกว่าถ้างั้น ดูดิน่ะเยอะอยู่นะนั่น ตักจ้า ของกินอยู่ในป่า นี่จ้ะแป๊บเดียวได้แล้ว แถวนี้ดก เป็นบางต้นแต่ว่ามีลูกทุกต้นเลยนะ อย่างต้นนี้เนี่ยเห็นไหมลูกเยอะนะลูกเล็กจ้ะไม่ใหญ่ แถบนี้น่าจะเกือบทั้งแถบแล้วมั้งเพราะว่ามันเป็นที่โล่งแล้วมันไม่มี ต้นไม้ ปกคลุมอีกชั้นหนึ่งอะจ้ะ ตอนช่วงร้อนๆก็จะแบบร้อนมากเลยมีทุกต้นเลย แต่แบบสุกงอมมากเลยจ้ะ นี่ จะเป็นลูกเล็กๆจ้ะ นี่จ้ะเห็นไหมคะ นี่ มีลูกใหญ่อยู่นะเก็บกินหน่อยเด้อยากกิน เก็บกินฟรีนะเธอ นี่จ้า อืม หวานเจี๊ยบ สุกแล้วนะเธอ หวานแล้ว นี่ค่ะ จะเป็นลูกเล็กๆซะส่วนใหญ่นะแถวนี้นะ แต่อยู่ใต้ใบหมดเลยเห็นไหม แถวนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่แต่แต่ว่ามีเกือบทุกต้นเลย จะตัก หน่อยละจ้า ก็ หาคลิปทำเนาะ อ้าวฝนตกเหรอนี่ ตกนิดหน่อย ป๊อแปะป๊อแปะจ้ะ ก็มาเลาะฝั่งนี้เนาะ ฝั่งป่ามันกว้างจ้ะเรามาไม่ทั่วถึงหรอกเพื่อนๆ ที่เก่าๆก็ยังมีเยอะนะ แต่ว่าเราก็อยากเห็นที่ใหม่ๆบ้าง เนี่ย อย่างบอกจ้ะ ลูกไม่ใหญ่หรอกจ้ะ นี่ แต่ว่าดกอยู่ นู่น ดกนะนั่น เพื่อนดูดิ ก็เอาให้ดูจ้ะ ตักบลูเบอรี่ไปกินด้วย พาเพื่อนชมบลูเบอรี่ด้วย ดูต้นนี้ดิ บางต้นเขาก็โอ้โหเห็นไหม เขาได้มุมเนี่ย ได้ร่มเงา ดูดิ สมบูรณ์เลยจ้ะ ต้นนี้เนี่ย ตักเลยจ้ะ ตักไปไว้กิน ทำร่วงนี่นะ เธอนี่ก็จริงเลย ของอร่อยอยู่ นี่จ้า หวานเจี๊ยบเลย ตรงนี้ลูกมันเยอะ มันเล็กหน่อยแต่ลูกมันเยอะ ตักละจ้า คนชอบกิน ถ้ามันสุกหวานแล้วมันจะไม่ เราจะกินเปรี้ยวๆไม่ค่อยได้จ้ะ อันนี้สุกหวานแล้ว พาเราเดินเก็บบลูเบอรี่ลูกใหญ่ๆกินนะ เพื่อนๆเห็นไหม ป่ามันไม่สมบูรณ์ลูกไม่ใหญ่เหมือนที่อื่นเขาละจ้ะ ได้ประมาณนี้แหละ เราก็ดีใจนะ นี่เห็นไหม กินเลย อืม หวานเจี๊ยบเลย มีอีกจ้านี่ เก็บกิน เก็บกิน อืม หวานจริงๆ นี่จ้าทุกคน อืม เก็บเลยจ้า นี่ลูกแดงลูกลิงงอน นี่จ้า กินเลย มองแล้วไม่มีแมง ช่วงนี้ก็ สองอาทิตย์นี้ได้งาน ช่วยงานเขา งานตัวเองอะชั่วโมงน้อย แต่ช่วยเขา เนี่ยเยอะนะ ลูกแดง ลูกลิงงอนอะ เจ็ดชั่วโมงเลย สิบวัน ดีใจมากเลย ได้ค่าตั๋วเครื่องบินเลยทีนี้ อืม อืม อร่อยจริงๆเลย นี่ จะเต็มแล้ว อืม จะเต็มแล้ว ก็คือไม่ติดลูกเลยนะ <laughs> แกว่งลงไป <laughs> นี่เพื่อนๆ ดูดิ นะ ลูกไม่ใหญ่นะ ลูกไม่ใหญ่แต่ถ้ามันเยอะๆแล้วมันตักง่ายจ้ะ ไม่เสียเวลาจ้วง <laughs> นี่ มีอีกไหม เยอะเลยจ้ะเยอะเลย แต่ว่าจะเอาอันไหนดีนี่นะตักไม่ถูกเลย เห็นไหม เจอลูกใหญ่อีกแล้วน้ำลายไหลเลย นี่ อืม หวานเจี๊ยบเลย อืม อืม ต้องเทละเต็มแล้ว โอ้ ก้มมาทางนี้ก็เจอลูกใหญ่นี่ อืม อืม หวานเจี๊ยบ วันนี้เราไม่ได้เข้าไปที่ลึกๆ <laughs> อะไรนะ เราเอาแบบตื้นๆติดถนนเนี่ยเห็นไหมติดทางเดิน เห็นไหมคะนี่ โอ้ดกดีเนี่ยนี่ เราก็ มันค่ำแล้วจ้ะ สี่ สี่โมงห้าโมงแล้วเราไม่กล้าไป ที่มันเปลี่ยวๆมากนะ มาแถวๆที่คนเขาวิ่งออกกำลังกายเนี่ยจ้ะ แถวนี้แหละคนมาออกกำลังกายอยู่ นกก็ร้องอยู่เลย นกนี่ใช้แค่นกทำ ธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้เปิด เสียงเอฟเฟกต์ของนกนะคะ เป็นนกจริงๆเลยจ้าทุกคลิปเลยนะ มันเป็นนกที่เขา ร้องตามธรรมชาติจ้ะ อันนี้ ติดไหมเนี่ย เลยจ้ะ ลึกอยู่นะ ครึ่งโลได้มั้ง นี่จ้ะ